สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกม Soul Knight Prequel นะครับ คลิปนี้มาทำการ ตบบอส ห้าตัว ภายในยกเดียวครับ ส่วนวิธีทำนั่นเหรอ เริ่มจาก เดี๋ยวขอ ขอไปขายไป ส่วนวิธี ส่วนวิธีก็ต้องมีอันนี้ก่อนครับ คำเชิญรายวันนะครับ วิธีได้ก็แค่ไปตีบอส วิธีได้ก่อนก็ต้อง ปลดปลดล็อกระดับท้าทายก่อนแล้ว แล้วก็ ไปโจมตีบอสใหญ่สักตัว ส่วนวิธีใช้งานนะครับ ต้องไปหลังจากตีบอสต้องไปตีบอสห้าตัวครับ เป็นบอสใหญ่ แล้วก็ผมส่วนผมก็ กำจัดไปแล้วครับมีกัปตันบัคเคเนีย มหาอุปสรรคกอบลิน แล้วก็อันไนเอติอัลฟาแล้วก็หัวหน้าแก๊ง รีเวอร์แล้วก็มังกร แฮมเบอร์ครับ ก่อนจะไปเริ่มก็ขอกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใครไม่กดก็กดซะ คลิปนี้ขอถึงร้อยไลค์ก็พอแล้วเรื่องเราเยอะ ถ้าเริ่มถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลย ขอรับเยี่ยมพร้อมกัน มา ห้าตัวสิ จะไหวไหมเนี่ย สบาย โอ้ frame rate ตก กระตุกจัดเลย โอ้โหโอ้โหกระตุกเออสาวแหลก กระตุก frame rate ตกจัดเลย แต่ก็ยังสู้ได้ครับ ไม่สนเว้ย หิวเลือด ตายไปหนึ่ง ตายไปสองคนแล้ว ตายไปสอง มามามา นัวจัดเลย ตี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 มาละมังกร อะไรต่อมีอะไรไม่ต้องสนแล้วกดมั่วไปดิ ยังไงก็ได้ชนะ โอเคเฟ frame rate เริ่มเพิ่ม ตกน้อยลง เพราะก่อนอันนี้มันมีเยอะกว่า โอ้โห แต่ยังก็แหลกจัดเลยกระตุกจัดเลย โอเค โอเค โอเคเหลือ เหลือมังกรอยู่ตัวเดียว หิวเลือด มาหาเจ้าละ มา ตายซะมังกร แล้วก็ชนะ อุ้ยรายการไปด้วย ของอย่างเยอะ เก็บพอเก็บ เปิด เอาไว้ย่อย ส่วนนี้ทำอะไรได้นะ เป็นการหลอม status ใหม่แล้ว อย่างเช่น อันนี้ครับ ไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บาย ขอบคุณที่รับชม